ครัวเรือนเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยที่สะสมมานาน และถูกซ้ำเติมให้รุนแรงขึ้นในช่วงโควิด เห็นได้จากปี 2553 หนี้ครัวเรือนอยู่ที่ 60% ของ GDP ผ่านไป 10 ปีหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นเป็น 80% ของ GDP ในปี 62 และล่าสุดไตรมาส 2 ปี 65 อยู่ที่ 88% ของ GDP ในช่วงโควิด ธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลัง ได้ออกมาตรการทางการเงินที่หลากหลายเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ให้ตรงจุด รวดเร็วและเหมาะสมกับสถานการณ์ในแต่ละช่วง โดยภาคการเงินเป็นกลไกสำคัญในการส่งผ่านความช่วยเหลือไปยังลูกหนี้ โดยณเดือนกรกฎาคม 2563 สถาบันการเงินได้ช่วยเหลือลูกหนี้สะสมสูงสุด อยู่ที่ 12.5 ล้านบัญชี ยอดหนี้รวม 7.2 ล้านล้านบาท คิดเป็นราว 40% ของสินเชื่อรวมทั้งระบบ ก่อนทยอยลดลงมาตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ซึ่งล่าสุด ณ เดือนมิถุนายน 65 คงเหลือลูกหนี้อยู่ที่ 3.9 ล้านบัญชี ยอดหนี้เกือบ 3 ล้านล้านบาท หรือ 14% ของสินเชื่อรวม นอกจากนี้ธปท.ได้ยกระดับการดูแลให้บริการทางการเงินอย่างเป็นธรรมเพิ่มเติม เช่น การคิดดอกเบี้ยผิดนัดบนฐานของเงินต้นที่ผิดนัดจริง และปรับลำดับการตัดชำระหนี้เพื่อช่วยลดภาระหนี้ของประชาชน และลดโอกาสเกิดหนี้เสียในระบบ มาวันนี้ แม้เศรษฐกิจไทยจะปรับดีขึ้นจากผลกระทบของโควิด และคาดว่าจะขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง แต่การฟื้นตัวในแต่ละภาคส่วนก็ยังไม่เท่าเทียมกัน โดยเฉพาะผู้ประกอบอาชีพอิสระ หรือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ยังเจอกับภาวะค่าครองชีพสูง ซึ่งอาจซ้ำเติมลูกหนี้กลุ่มเปราะบาง และทำให้ปัญหาหนี้ครัวเรือนรุนแรงขึ้น จนอาจกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในระยะต่อไปได้ ท่านผู้มีเกียรติครับ เพื่อให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่อง ไม่สะดุด หรือที่เราเรียกกันว่าให้เกิด smooth take off การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนจึงต้องมี 3 องค์ประกอบหลัก องค์ประกอบที่ 1 ต้องทำอย่างครบวงจร สอดคล้องกับลักษณะและสาเหตุของปัญหาในแต่ละช่วงของการเป็นหนี้ โดยในช่วงตั้งแต่ก่อนก่อหนี้ต้องสร้างวินัยทางการเงินให้ลูกหนี้ ขณะที่เจ้าหนี้ต้องปล่อยหนี้อย่างมีคุณภาพ สอดคล้องกับความสามารถในการชำระหนี้ และให้ข้อมูลที่เพียงพอต่อการตัดสินใจของผู้กู้ เช่น การให้สินเชื่ออย่างมีความรับผิดชอบ หรือที่เรียกกันว่า responsible lending ช่วงขณะเป็นหนี้ก็ต้องสร้างกลไก ช่วยลูกหนี้ที่มีศักยภาพให้ชำระหนี้ได้เร็วขึ้น เพื่อให้ หนี้ ไม่พอกพูน เช่นกลไก risk based pricing ที่จะช่วยให้ลูกหนี้ ที่ได้รับดอกเบี้ยลดลงเหมาะสมกับความเสี่ยงของตน รวมทั้งมีแนวทาง refinance หนี้ที่สะดวกขึ้นในต้นทุนที่เหมาะสม และในช่วง ที่มีปัญหาชำระหนี้ ก็ควรมีกลไกสนับสนุนการแก้ปัญหาหนี้ที่เป็นมาตรฐาน เพื่อช่วยให้ลูกหนี้หลุด จากวงจรหนี้ได้อย่างจริงจัง เช่นการไกล่เกลี่ยหนี้นอกศาลหรือการแก้หนี้ที่มีเจ้าหนี้หลายราย องค์ประกอบที่2คือต้องทำอย่างที่ถูกหลักการ โดยพิจารณาแนวทางที่เหมาะสม รู้ว่าอะไรควรทำและที่สำคัญรู้ว่าอะไรไม่ควรทำหรือที่เรียกกันสั้นๆว่า do's and don'ts ซึ่งหลักๆคือ 1. ต้องแก้หนี้ให้ตรงจุด สอดคล้องกับปัญหาของลูกหนี้ ไม่ทำแบบวงกว้าง เพราะภาคการเงิน มีทรัพยากรเพื่อช่วยลูกหนี้ ที่ต้องการจริงๆได้น้อยลง 2. ไม่สร้างภาระเพิ่มให้กับลูกหนี้ในอนาคต เช่นการพักชำระหนี้ไปเรื่อยๆจนลูกหนี้มีภาระดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น 3. ไม่ลดโอกาสการเข้าถึงสินเชื่อ เช่น ลบ หรือแก้ประวัติสินเชื่อของลูกหนี้ จนสถาบันการเงินไม่รู้จักลูกหนี้และไม่กล้าปล่อยสินเชื่อ และ 4. เจ้าหนี้และลูกหนี้ต้องร่วมมือ และตั้งใจจริง ในการแก้ไขหนี้ เช่น เจ้าหนี้ต้องช่วยเหลือให้เหมาะสม กับความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ ลูกหนี้ต้องเปิดเผยข้อมูลที่ครบถ้วนและถูกต้อง เพื่อให้การแก้หนี้สำเร็จได้จริง ซึ่งการดำเนินการภายใต้หลักการเหล่านี้ ต้องใช้เวลา เพราะหนี้ครัวเรือนไทยเป็นปัญหาที่สั่งสมมานาน และเกิดจากหลายสาเหตุ ทั้งจากฝั่งเจ้าหนี้และลูกหนี้ จึงไม่สามารถแก้ได้ด้วยมาตรการเดียว แต่ต้องอาศัยมาตรการที่หลากหลาย และดำเนินการอย่างจริงจัง ต่อเนื่อง ซึ่งการทำอะไร ที่ดูดี หรือดูเร็ว อาจจะไม่ยั่งยืน องค์ประกอบที่ 3 บูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาคการเงินในฐานะเจ้าหนี้ที่ต้องให้สินเชื่อใหม่โดยคำนึงถึงศักยภาพลูกหนี้ในการชำระหนี้มากขึ้น พร้อมทั้งให้ข้อมูลที่ไม่กระตุ้นการก่อหนี้เกินตัว ภาครัฐก็มีบทบาทในการสร้างรายได้และเตรียมโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะด้านข้อมูล ที่เอื้อต่อการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืน ภาคเอกชนก็ต้องยกระดับ บทบาทนายจ้างในการดูแลปัญหาหนี้ของลูกจ้าง และลูกหนี้เองก็ต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน ก่อหนี้โดยคำนึงถึงศักยภาพของตนเอง และมีวินัยในการชำระหนี้ ทั้งนี้ที่ผ่านมาธปท.ได้ดำเนินมาตรการแก้หนี้โดยยึดตามแนวทางข้างต้น และงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ในครั้งนี้ก็เป็นการต่อยอดจากสิ่งที่ธปท.ทำมาอย่างต่อเนื่อง ท่านผู้มีเกียรติครับ ในวันนี้ธปท.ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ภาคส่วนต่างๆเห็นถึงความสำคัญของการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน โดยได้ร่วมกันจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบางที่ประสบปัญหาชำระหนี้ให้สามารถเดินต่อไปได้ ซึ่งงานมหกรรมครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งก่อนๆเพราะมีเจ้าหนี้เข้าร่วมกว่า 60 ราย และครอบคลุมประเภทหนี้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบัตรเครดิตส่วนบุคคลเช่าซื้อรถยนต์จักรยานยนต์จำนำทะเบียนรถนาโนไฟแนนซ์สินเชื่อที่โอนไปบพส.และสินเชื่อทุกประเภทของ SFI ที่สำคัญยังเปิดโอกาสให้ลูกหนี้ได้เจรจาแก้หนี้กับเจ้าหนี้บนข้อตกลงที่ผ่อนปรนและสอดคล้องกับความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้แต่ละราย ซึ่งจะตรงกับความต้องการของลูกหนี้มากขึ้น ระยะต่อไปธปท.จะออกแนวทางนโยบายการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนเชิงโครงสร้างอย่างยั่งยืน ภายในปี 2565 เพื่อสื่อสารทิศทางการดำเนินงานที่ธปท.จะผลักดันในอนาคต และแนวทางทำงานร่วมกันกับภาคส่วนอื่นๆ เพื่อช่วยขับเคลื่อนการแก้ปัญหาให้เป็นไปอย่างรูปธรรมโดยเร็ว เช่น ออกหลักเกณฑ์เรื่อง responsible lending ที่ชัดเจนขึ้น ซึ่งครอบคลุมทั้งการปล่อยหนี้ใหม่ที่มีคุณภาพ และการให้ข้อมูล ลูกหนี้ที่ควรรู้เพื่อปรับพฤติกรรมให้เกิดวินัยทางการเงินและลด การก่อหนี้เกินตัว ท้ายสุดนี้ผมขอขอบคุณ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐภาคการเงิน ที่ได้ร่วมกันทำงานอย่างเข้มแข็งตลอดเวลาที่ผ่านมาและจะร่วมกันขับเคลื่อนแผนงานต่อไป เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ และทำให้เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวได้อย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืนขอบคุณมากครับ